อีแมวในเรื่อง ถ้าเสียงมันมีแมวอยู่ตัวเดียวแมวล่องหนได้ นิทาน ครับนิทานส่วนใหญ่ที่เรารู้ๆมาเนี่ยจากที่ผมศึกษานะเพราะว่าแต่ก่อนผมทำเรื่องเล่าจากนิทานกริมนี่ครับต้นฉบับมันไม่จบสวยหรูไม่จบโลกสวยเหมือนที่เราเคยพบเคยเจอนี่ครับ นางซินเดอเรลล่านี่เรื่องซินนะรู้สึกว่าพี่เลี้ยง จะแย่งรองเท้าแก้วเพราะว่าเจ้าชายมาถามว่าใครสวมรองเท้าแก้วนี้ได้อะน่าจะเป็นอีคนนั้นแหละที่ไปเต้นรำด้วยกัน อีไม่ใช่พี่เลี้ยงสิพี่สาวนี่ครับไม่ใช่พี่สาวแท้ๆนะตัดนิ้วโป้ตัดนิ้วเท้านะออกอีกคน ฝานส้นทรีนออกเนี่ยเพื่อที่ว่าจะ ใส่ได้อะไรแบบนี้Little Mermaid นี่ครับอย่าไปหลงรักเจ้าชายแต่เจ้าชายดันไปหลงรักผู้หญิงอีกคนนึง ตอมใจตายกลายเป็นฟองจนผมมาพบกับ Analog Horror วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Alice in Wonderland นี่ครับตอนแรกที่ผมหาข้อมูล พูดตรงๆนะอีนี่หลอนเปล่าวะ ถ้าใครเคยดูนะครับก็จะคุ้นหูคุ้นตามว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดลงไปในหลุมเสร็จปั๊บไปโผล่ที่ดินแดนนู่นนี่นั่น ตัวยืดได้หดได้กระต่ายพูดได้เจอ blah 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 ผมถึงบอกไงว่าอีนี่หลอนเปล่าวะ โอเคก็มาจาก Channel @expgoat ใช่ไหม
EXP Goat.
ชื่อเรื่องว่า Alice in Dream Analog Horror นี่ครับ นิทาน Analog ไป Alice ภาษา ไม่ใช่ภาษาอังกฤษซะด้วยใครแนะนำมาผมจำไม่ได้แล้ว โอ้ น่า อย่างที่ผมบอกลงไปแล้ว แล้วอยู่ดีๆอลิสก็มีหน้ากากกระต่ายใส่หน้ากากกระต่าย กระต่ายก็เต้น แล้วอลิสก็เต้นตามไม่ใช่ ทำไมต้องใส่หน้ากากสอง ถึงเธอถอดหน้ากากออกมาหน้าตาเธอก็แบบเฟสเลสมากอะ พูดไม่ทันขาดคำถอดละ นี่ไง แค่หน้าเธอก็หลอนพอแรงแล้วนะพอแรงกันเลยทีเดียว เฮ้ยทำดีอยู่นะ ผมได้เทคนิคใหม่ในการตัดต่อแล้ว โอเคขอหยุดไว้ก่อน ผมนึกว่าจะตกไปแล้วไปเจอดินแดนมหัศจรรย์อะไรแบบนี้เลยตะกี้ น่าจะทำหน้าที่คล้ายๆห้องวาร์ปนะครับเล่นมิตาเยิ่มเป็นไง <laughs> ห้องวาร์ปกันเลยทีเดียว Lobotomy อะไรคือ lobotomy ข้างล่างมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับได้อยู่แป๊บนึง การผ่าตัด lobotomy มันทำทับศัพท์ทำไมเล่าการเจาะกะโหลกและใส่แอลกอฮอล์เข้าไปทำลายส่วนที่ต้องการ โอ้ my ได้ด้วยเหรอวะเฮ้ย แล้วจะใส่ไปยังไงจิ้มเข้าหัว ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ นั่นไงกาแล้ว รู้ไหมผมเล็บอะไรอีกแล้ว โอ้โหรถโอมโอ้ อ่าฮะ โอเคมีหนึ่งเฟรมเธอจะหันตากรอกมาหาเรานะครับ ถ้าใครดูมิตา part ที่แล้วนะที่ผมเรียบ Dead Space อ่ะนี่ ฉากเข็มจ่อตาเนี่ยอ่ะฉากนี้แหละ อันนี้อนุมานได้ว่า ทำไมอลิส จู่ๆก็มีฉากจิ้มตาเพื่อที่จะฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปทำลายส่วนที่ต้องการ ผมว่าเธอป่วย น่าจะ เดี๋ยว กูเดาไปว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวมีเฟรมหลายเฟรมโอม ผมเดาไปเดามาเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil นะครับ ท่านผู้ชมลงมาในโลกที่แบบว่า อีหยังเดสกานะครับมีหัวตุ๊กตาตัวใหญ่ มีหุ่นเต้นได้มี ท่านผู้ชมจะรู้สึก อย่างที่ผมบอกเลยนี่แม่งหลอนจริงเลย ผมขอโทษถ้าผมทำลายความฝัน วัยเด็กของใครหลายคน เพลงหยุด อาปากแล้ว โอเคอันนี้ทำปกได้ อ่ะฉันไม่ได้ตกลงไปสู่ความว่างเปล่า แล้วไอ้ตรงนี้ก็บังซะงั้น ทำไมฉันต้องกินยานั่นฉันต้องกลืนยานั่น ผมเดาถูก ฉันไม่ได้บ้านะชัดเจนละอ่ะ มีหนึ่งเฟรม รีดีกว่าเผื่อได้ภาพปก มันก็ได้อยู่นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะสื่ออะไร จิตใจของเธอแตกสลายหรือยังไง อีแมวในเรื่องถ้าเสียงมันมีแมวอยู่ตัวเดียวแมวล่องหนได้ โอเครู้แหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ขนก็ลุกอยู่ดี อลิสหลับตา อ่ะ ปิดอ่ะเดี๋ยวตะกี้มีเฟรมหนึ่งอีก เป็นเฟรมอลิสนะถ้าผมมองไม่ผิดตะกี้ แต่ต้องรีดูก่อน Alice in Wonderland จริงๆด้วยวะ ชื่อคลิปพอดีเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นอลิสล้นๆเฉยๆ ไอเราก็รีดูแทบแย่ โอ้ โอเคอันนี้ผมตีความไม่ออกเลย แล้วจะจำไหมไม่จำกลับเข้าคืน คาถาหัวใจมีลูกตา ยิ้มซะด้วย ถ้าใครได้ดูก็นะ โรงพยาบาลจิตเวชชัวร์ อย่าบอกว่าจบนะโอเคผมว่าน่าจะเป็นในโรงพยาบาลจิตเวชที่ไหนสักแห่งนะครับ ผมเดาไปละว่าเธอ แต่ไม่คิดว่าจะมีคนมาต่อยอดได้ขนาดนี้ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆนะครับอาการที่เธอเป็นนี่ บอกไว้ก่อนผมเคยทำงานโรงพยาบาลนะครับถึงจะไม่เก่งเท่าพยาบาลเท่าหมอก็เถอะ เขาเรียกว่า hallucination นะครับประมาณว่าหลอน เห็นภาพหลอนอะไรแบบนี้เห็นแมวเหาะไปเหาะมาบินได้ล่องหนได้มีมังกรมีตุ๊กตาเต้นได้ แล้วก็ delusion หรือเปล่า หลงผิดคิดไปเองว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือความจริง ไอ้นี่น่ากลัวนะครับ รวมๆก็จิตเภท ผมจำชื่อไม่ได้วะ เซโคโซฟิเนียอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าใครจำได้คอมเมนต์นะอะไรอะไรเนี่ยนี่แหละผมจำไม่ได้ น่าจะมีต่อนะ ผมชอบนะ ที่เอานิทานมาแบบว่าเรามาคุยกัน เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน น้องๆก็มีทฤษฎีเยอะแยะนะครับว่าพี่มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะ มันสนุกดีอ่ะท่านผู้ชมคิดยังไง คิดว่าเธอหลอนจริงหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้าไป สวัสดีครับ เจ ผมว่ามีต่อแน่เดี๋ยวผมต้องไปค้นดูก่อนว่ามีต่อไหม ไอเด็กเตอร์นี่เคยทำไปยังวะแต่มีขีดแดงนี่แสดงว่าเคยดูแล้ว แต่จำไม่ได้ ที่เหลือน่าจะเป็น teaser นะ นี่เหรอเจอแล้ว ไปละ ไป